อย่าไม่มีพรบเชียวนะครูดาเตือนแล้วนะคะพรบคือสิ่งที่สำคัญมากๆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเช้าวันนี้เองคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาหาครูดา แล้วก็บอกว่าครูดาคะคือลูกประสบอุบัติเหตุซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขอบคุณค่ะคุณลูกว่าซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนแล้วก็ไปชนกับรถเก๋งซึ่งรถเก๋งเขาก็ยอมรับผิดเนาะในใบบันทึกประจำวันก็ อีกฝ่ายหนึ่งคู่กรณีที่ขับรถยนต์นะคะเขาก็ยอมรับผิดนะคะฝ่ายที่น้องนั่งไปก็เป็นฝ่ายถูกเนาะ ที่สำคัญน้องบาดเจ็บนะคะฟันเนี่ยวันแรกที่ล้มลงอ่ะมันโดนเหงือกมันโดนแล้วฟันหลุดไป3ซี่ นะคะไปที่ โรงพยาบาลแรกเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งปรากฏว่าโอเคเขาก็ให้ใบอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแหละหลังจากที่เย็บ เหงือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ย้ายไปโรงพยาบาลที่2นี่ไปโรงพยาบาลที่2ระหว่างนั้นคือด้วยความที่น้องบาดเจ็บตรงนี้เยอะมากน่าสงสารมากฟันก็หลุดเพิ่มอีก2ซี่ นะคะเป็น5ซี่คือเขาจำเป็นอะเพราะว่าตรงนี้มันต้องเย็บไงมันเหงือกมันไปหมดอะมันต้องเย็บนะคะโรงพยาบาลที่2เขาระบุไว้เรียบร้อยก็คือหมอทันตกรรมนะคะหมอทันตกรรมเขาก็ระบุในใบรับรองแพทย์อะไรเรียบร้อยนะคะพอตอนไปยื่นกับพรบของฝั่งคู่กรณีเขาบอกว่า ไม่สามารถเรียกร้องได้เพราะเนื่องจากใบรับรองแพทย์ใบที่1ใบแรกของโรงพยาบาลเอกชนไม่ได้ระบุตำแหน่งของฟันคุณดูนะอันนี้จะเป็นเคสกรณีศึกษาที่ โอ้ยไม่ใช่ใครจะนึกมาเล่าได้นะถ้าไม่มีเคสนี้ขึ้นมานะต้องขอบคุณคุณแม่ท่านนี้ด้วย นะคะเขาบอกเรียกไม่ได้ ถ้าไม่ระบุตำแหน่งของฟัน คุณแม่กลับไปที่ โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นเขาบอกว่าเขาไม่สามารถระบุให้ได้เพราะว่าวันที่ทำนั้นน่ะ เป็นแพทย์ศัลยกรรมไม่ใช่แพทย์ทันตกรรม เอ้า แล้วเขาก็ให้มาไม่ได้พอให้ไม่ได้พรบก็ไม่ให้พรบบอกเรียกไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครมีความรู้อยู่พรบนะคะในส่วนของการสูญเสียอวัยวะฟัน5ซี่ขึ้นไปนะเกิดจากอุบัติเหตุนะไม่ใช่แบบนึกจะถอนฟันหรือจะอะไรเองนะต้องหลุดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ5ซี่ขึ้นไป 250,000 นะ เรียกได้ 250,000 นะหักลบกับค่ารักษาพยาบาล ซึ่งมันไปติดอยู่อันเดียวก็คือ ใบจากโรงพยาบาลเอกชนน่ะไม่เขียนระบุตำแหน่งของฟัน แต่ว่าโรงพยาบาลที่2เขาระบุไว้เนี่ย B2L1 ตรงเนี้ย โรงพยาบาลแรกแค่ระบุว่าฟันบน1ซี่ฟันล่าง2ซี่ ซึ่งแบบนี้ถ้าไม่ระบุตำแหน่งฟันเรียกไม่ได้ คุณแม่บอกโอ้ยคุณปวดหัวมาก แล้วโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะคุณดาก็บอกกลับไปใหม่ค่ะ กลับไปใหม่ค่ะที่โรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะโรงพยาบาลนั้นแหละค่ะ เขาจะมาพูดแบบนั้นไม่ได้ ว่าอ๋อวันนั้นที่ช่วยน้องอะค่ะไม่ใช่แพทย์ทันตกรรม ไม่สามารถระบุตำแหน่งฟันที่หลุดได้แต่เป็นแพทย์ศัลยกรรม แล้ววันนั้นคุณไม่เห็นบอกเราแบบนั้นแล้วเวลาลงใบรับรองแพทย์อะ เราต้องใช้ในการเรียกร้องสินไหม3ซี่แรกอะ เพราะ2ซี่หลังอะอีกโรงพยาบาลเขาระบุตำแหน่ง อันนั้นโอเคอันนั้นถูกต้องระบุตำแหน่งของฟัน แล้วคุณแม่ก็เลยบอกทำยังไงดีครูดาครูดาบอกกลับไปโรงพยาบาลเอกชนนั้นใหม่ค่ะ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ไปถามแพทย์ทันตกรรมคุณนั่นแหละค่ะในโรงพยาบาลให้เขาช่วยระบุให้มันจะยากตรงไหน เราต้องใช้เราจำเป็นต้องใช้ถ้าคุณไม่ให้และวันนั้นคุณไม่บอกเรา ตอนลูกเราเข้าไปที่โรงพยาบาลทำไมคุณไม่บอกเรา ว่าคนที่รักษาลูกเราไม่ใช่แพทย์ทันตกรรม เป็นแพทย์ศัลยกรรม แล้วเราต้องใช้รายละเอียดพวกนี้จริงๆเขาต้องรู้ ถ้าเขาไม่ให้ก็บอกไปเลยว่าเดี๋ยวไปลงบันทึกประจำวัน ที่ร้อยเวร เพราะเราได้รับความเดือดร้อนเราเรียกร้องสินไหม 250,000 ไม่ได้เพราะคุณไม่ระบุ ตำแหน่งฟันให้เรา เนี่ยคุณแม่เขาก็เลยโอเคค่ะคุณดา เดี๋ยวจะไปอีกรอบค่ะเพราะไม่งั้นพรบไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ โอ้ เราก็เพิ่งรู้นะนี่ถ้าไม่ใช่เคสจริงกรณีศึกษานี่คือไม่ได้บอกทุกคนแบบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้ตรงนี้ถ้าฟันหลุดขึ้นมานะคะบอกคุณหมอดีๆระบุตำแหน่งฟันให้ด้วยแต่จริงอะตามหลักเขาระบุให้อยู่แล้วเพราะโรงพยาบาลที่2ไม่ต้องบอกเขาก็ระบุไง ว่าฟันตำแหน่งไหนที่มันเกิดเหตุที่มันหลุดออกมาเขาจะบอกตำแหน่งระบุตำแหน่งไม่ใช่บอกแค่ว่าฟันล่างฟันบนไม่ใช่ นะคะเขาต้องบอกตำแหน่งฟันด้วย แล้วจะได้รู้เห็นไหมคะพลาดนิดเดียวเงินหาย 250,000 น่ะ คุณเห็นไหมความไม่รู้มันแพงไหม คุณแนนซี่สตรีมีไลน์บอกว่าเป็นหนูเองค่ะครูดาใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหมเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแนนซี่ confirm มาหน่อยว่าสิ่งที่ครูดาเล่าจริงหรือไม่จริง ทุกคนและเคสที่ครูดามาพูดในของจริงทั้งนั้นนะหนูโทรไปค่ะเห็นไหมนี่ของจริง คุณแม่ เห็นไหม ยืนยันไหมคะ ก็บอกแล้วว่าเคสจริงทั้งนั้นที่มาเล่าให้คุณฟังเนี่ยต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยคนอื่นจะได้เป็นวิทยาทานเกิดล้มลงเอาแบบฟันลงไปแบบเนี้ยเราจะได้รู้ว่ามีสติญาติต้องรู้เลยว่า คุณหมอพอได้ใบมาต้องดูดีๆนะต้องดูดีๆนะ แล้วอย่างเงี้ยละเอียดแล้วคิดดูนะทำเราพลาดอ่ะ 250,000 ใช่นะ ยังไงก็ต้องไปเอาจากโรงพยาบาลเอกชนให้ได้อะค่ะ ชอบฟังครูดาพูดค่ะได้ความรู้ใช่ไหมคะก็ต้องขอบคุณ FC ค่ะ